สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพาพี่น้องมาชมรถสิบล้อดัมสองเพลา ฮีโน่ FM สาม เอ็ม นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ สภาพดีพร้อมใช้งาน คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับ โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ จัดได้สูงนะครับ ใช้เงินดาวน์น้อยนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการออกรถนะครับ มีทั้งระบบเงินสดจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ส่งผ่านโรงงานน้ำตาล ส่งผ่านระบบธกสนะครับ ลูกค้าที่ยังไม่เข้าใจอยากสอบถามรายละเอียด ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ นะครับ ออกรถวันนี้ฟรีแบตเตอรี่ใหม่ สอง ลูก เช็คระบบเบรก ระบบไฟ เช็คระบบดัมเช็คจุดรั่วซึมให้ลูกค้าฟรีนะครับผม เราเช็ครถให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับเรื่องเอกสารนะครับ เรื่องอฝ่ายทะเบียนนะครับ เรามีทีมงานพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ อยู่ทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับผม พี่น้องสบายใจได้นะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
เป็นณรงค์ซื้อขายรถมือสองชื่อเสียงดังก้องไปทั่วเมืองไทย มีบริการรับจัดไฟแนนซ์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเล็กรถใหญ่ ความซื่อตรงเป็นหัวใจของงานเรายึดหลักการนั้น ดำเนินก้าวไป ลูกค้าต่างก็ถูกใจ ที่ได้